วันนี้เจยุ้ยพามาเดินเล่นกาดหลวง กาดหลวงวันหยุดสงกรานต์จะมีร้าน เปิดเยอะไหม
ขนมผักกาดอยู่ตรงนู้น เขาจะมาขายหรือเปล่า
ฮะ รถมันอยู่ตรงไหนนะ
ซอกนี้
รถได้อยู่ซอกนี้
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเดินตรงนี้กันไหม
ไม่เดี๋ยวเราไปซื้อของเดี๋ยวเราของถุงเขาก็ได้
ไม่เดี๋ยวผมเดินไปเก็บเดี๋ยวตามเข้าไป
อ๋อเขาไม่ลงนะ เดี๋ยวดูก่อน มันซอกไหน ซอกนี้แหละ ขนมมันอยู่เลนนู้น ขนมมันอยู่ข้างนี้
เดี๋ยวลอย
สุดท้ายเขาขายมือสองกันหมดไม่มีใครเขาขายมือหนึ่งเลย มันสวย หายาก
จิน
เอาอีกแล้ว เนี่ยนะแต่ซื้อก่อนขายมือเขาขายมือสองกันหมดแล้ว นั่นแหละเข้าไปเลยกินเข้าไป ยายก็จะขายเปล่าวะ ซอกที่สองเออซอกกินนั่นแหละ โอ้เจ็บหลังเลย ทำไมเขาเมื่อยหลังอ่ะ
น้ำพริกหนุ่ม เจ๊หงไส้อั่ว แหนม
ขนม ขนมอยู่ซอยไหนวะ ซอยนี้หรือเปล่า
มันอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
โน่น ไม่ขนมมันอยู่นี่ มานี่ จำไม่ได้ ขนมอยู่ซอยนี้นี่ไง
อะไรจ้าอะไรมันค่ะ
แต่มันไม่ได้เผ็ดหรอ
อร่อย
เผ็ดไหมเนี่ย
ไม่ เผ็ดนิดๆก็เผ็ดพอดีพอดีกระจกเอาอย่างไงลำไย ลำไยสตรอเบอรี่ค่ะ
เอาเลยเจ้า
แมคคาเดเมีย
จ้ะ ไปกินที่ผม
มีกี่คน เอากี่ถุง เอากลับบ้านกี่ถุง
มีอะไรมั่ง
จะเสียไหม
มาเสีย
ปลากิม
ไม่เสีย
เจ้า
ไข่เต่าบัวลอย
เรา เอากลับบ้าน8เดี๋ยวเราของเรา4 คน4 ถุง อ่ะให้เปิดวันกันเลย
อ๋อมันได้มาตัวกันกะ
มาด้วยกันน่ะแต่แยกกัน
โอ้น่าโอ้น่าว่ะอ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋ออะไรก็น่ากินไม่เห็นนะ
เอาไปกินอ่ะ
จ้ะ
แล้วก็กิน
ไม่เอาอย่างอื่นเหรอ
รอด
อันนี้พี่กินไม่ได้มันหวานมากหรือว่าเรากินอันไหนก็ไม่รู้ที่มันหวานแต่สองเรากินไป
โอเล่ จะเชียร์นะ โอ้โหจะหนักเลยเนี่ย
หาแมคคาเดเมีย นี่แมคคาเดเมีย400 กว่าบาท
เอาไงดีคะ ไม่ค่อยดีเนี่ย
นี่หอยเล็ก
สวัสดีครับเอาเลยครับ
ฉี่เหมือนกัน ไปด้วยกันดีกว่า
ต้องแยกจาน อันนี้ข้าวในของเครื่องก่อน
ให้บอกนะอันผมต้องเห็นมันเดินละ
ก็รู้แล้วนะ ทำยังไงเนี่ย
ได้ค่ะ
ขนมผักกาด
ไหนคะ
อันนี้เหรอแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่แมคคาเดเมียนี่
อ๋อเนี่ยเหรอ
อันนี้มีเปลือกค่ะ อันนี้ไม่มีเปลือกแค่นั้นเอง
เออ
ถ้าตัวนี้220เจ้า
อันเล็กมามีอ่ะ
อันเล็กอันนี้เล็กสุดแล้วค่ะ
เอาล่ะ
มันมี
แต่ถ้ามีเปลือกจะเป็นตัวนี้แค่เอง
เอาเนี่ยอัน
อันนี้นะคะเอากี่ถุงค่ะ
ถุงเดียว
เดียวนะคะ
สแกน
สแกนได้ค่ะสแกนนี้ได้เลย
ได้ละ แมคคาเดเมีย ถุงเท่าไหร่ กี่กรัมเนี่ย220 บาท อยากกิน
ท่องเที่ยวทั้ง
ซื้ออะไรเนี่ยขนมผักกาด
ไม่มีใครกินใช่ไหมจะซื้อกลับบ้าน
อันนี้
กินเอาธรรมดาใส่กลับบ้าน ไม่กินนี่
อ้าวเหรอ
เอาไม่เขาเพิ่งกินข้าวกันมา
อ๋ออันนี้ก็ใส่กลับบ้านโอเค
ของชุดที่ปิ้น
แม่จะใส่กลับบ้านเหรอจะกินที่บ้านหนึ่งค่ะ
อากาศเนาะ
แม่เอาหนึ่ง
หัวผักกาด
อ่ะลุงเอเอาไหมหัวประกาศหรือว่าไม่เอา
เอาไปกินบ้าน
ไปกินบ้านจ้ากินไหม